โอ้ไม่รอเลย เขาหาย เสียงโคตรโหดอ่ะ ท้ายพายุจริงๆ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในกล้องGoPro เนาะ GoPro วันนี้เราก็จะขี่บัคโคล่าไปบัคโคล่าก็น่าจะแบบขี่ได้แล้วเนาะ โอเคผมว่าทุกคนน่าจะเห็นหน้าไมค์แล้วนะตอนนี้ก็วิ่งไปประมาณ17 โลละ อ่ะฮะเดี๋ยวให้แฟนขี่คันนู้นเราจะขี่บัคโคล่าแล้วก็ไปดูทรงกันนะว่าจะสวยขนาดไหน โอเค อ๋อโคตรร้อนอ่ะขี่เลย คือแบบรถมันโคตรต่ำอ่ะทุกคน เอ้ยไม่หมด ขี่ได้เบิดมือ <laughs> คือแบบออกก็ติดแล้วนะเนี่ย ไก่ง้อยก็ติดเปิดกุญแจก่อนมันไม่ติดนะไม่เปิดกุญแจนะ โอ้ ไปนู่น ไปขี่รถเล่นกันทุกคน
ไปไง
ออกไปเลย <laughs> โอ้ ออกได้ไหมนี่ โน่นโน่นโน่น โอ้ยมาขี่โซ่ให้นี่ จังไม่ได้นี่
ออกไม่เด็ก
จะละดันไป ยกล้อไป ยกล้อ
ยกไง
โอ้มาจับคันนี้ มาจับ โอ้ออกไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องใส่ มา แล้ว ไม่ได้ขี่คันนั้นนะ ขี่คันนี้ <laughs> จะได้ดูทรงแบบทรงลาบของแท้นั่นนี่ โอ้ยังไม่ไปไหนเลยนี่ มันก็ต่ำโพด ไปแล้ว คลิปใครได้ดูไหมคลิป 800,000 วิวอ่ะ ใน TikTok เนาะก็นี่แหละ บัคโคล่ากับคุณแฟนนี่แหละอ๋อ โอ้ อุ่นเครื่องก่อน ข้างหน้าทางมันนั่งทุกคน เดี๋ยวไว้เทสกันใหม่อะนะโคล่าอันนี้คือ ไม่ได้อุ่นเครื่องนะเพราะว่าน้ำมันอยู่ห้างเราต้องอุ่นเครื่องนะ อ๋อกำลังไหลเลยกล่องเดิมนะไม่ได้แมปอะไร รถเดิมอ่ะเนาะ ฟังเสียงก็รู้นะว่ากล่องเดิมถ้ากล่องแมปมันก็จะรอบจัดกว่านี้เนาะ น่าจะจมไปกว่านี้อ่ะ โอ้คุณแฟนกำลังมาเดี๋ยวพาคุณแฟนไปขี่รถเล่นดีกว่า ไม่รู้ว่ามีน้ำมันไหมนี่ มาแล้วมาแล้ว รถมาด้านหลังด้วย เย็ด โอ้โคตรสวยเลย ยกคนง่ายอ่ะพี่ โอ้โหสาวๆก็ลอยอ่ะ สาวสาวแพงไหน ไม่ได้ยินหรอก เย็ด โคตรเท่เลย คนกับรถกลมกลืนกันมากอ่ะ โอ้ คือแบบรถก็ต่ำเลยนะ ตกหลุมทีนี้มีท้องบูดนะผมบอกเลย โอ้ดูการโค้ง ดูการเข้าสวิงโค้ง เอียงไม่ได้เยอะกว่านั่นน่ะ ได้เปล่า ไป ยังหมอบนะทางเนี้ยเอาสักรอบไหม มาดูแค่หน้าไม้แล้วกันเนาะ นั่งความต่ำนะทุกคน ไม่งั้นน่าจะเสียงที่150อะนั่งต่ำ ถ้าหมอบน่าจะตัดเร็วกว่านี้นะ มันหมอบไม่ได้ทุกคนดูดิ โอ้ใส่หมวกด้วยหมอบก็อย่างเงี้ยอันนี้กล้องนะหัวอยู่ที่ หัวอยู่ที่เลย โอ้ได้เท่านี้ก็พอแล้วนะ น่าจะได้ลงสเตอร์นะเนี่ย ตอนนี้น่าจะใส่14 27หรอ14 26หรือ27นี่แหละไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยดูอีกรอบเนาะตอนนี้กลับไปหาแฟนก่อน มาดูแฟนเราเอากลับมา test รถเฉยเลย จอดนี่จอดนี่เดี๋ยวจอดถ่ายรูปดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นภาพสวยๆเนาะ <laughs> เข้านี่ดีกว่า รถมันจอดไม่ได้ทุกคน นอนไว้ก็ไม่ได้อะทำไงดี โอ้โคตรติดมืออ่ะ โอ้รถอะไรก็ไม่รู้ว่าโคตรสวยเลยคนก็สวยด้วย <laughs> เอากล้องมาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ แมสก็ขาดไม่ได้ใส่เลย อ๋อ <laughs> สิวขึ้นหน้า นอนดึกไง โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าผมถ่ายยังไง โอ้เดี๋ยวเราจะถ่ายช็อตตอนขี่ไปทุกคนมันจะได้แบบเป็นธรรมชาตินะ อ๋อส่วนเราก็ เอากล้องเอ้ยเอาใส่กล้องใส่หัวโอ้หัวโคตรใหญ่เลยใส่ไม่ได้ ทำไงนี่วิธีการสับนะ เวลาเราก็สับอย่างนี้เนาะ โอ้โหสงสัยรอกล้องนะ โอเคเดี๋ยวให้แฟนถ่ายคืนให้แล้วกัน โอ้อันนี้คือวิธีการเบรกนะครับคือถอนเกียร์ ถ่ายให้เนี่ย จอดรถแล้วจอดไม่ได้อีก โอ้ อย่าไปหาแต่งรถนะทุกคนมันจอดไม่ได้เอาถ่ายในนี้แหละเดี๋ยวขี่ไปให้ถ่าย โอ้โห รถเลียงก็บีเดาบีเดาอ่ะนะ หวังว่าจะถ่ายได้นะ อีกสักรอบแล้ว เมื่อกี้สับสองนะผมไม่กล้าสับหนึ่งนะกลัวมันหงาย ไปก่อนไปก่อน โอ้รถโคตรสวยเลย ไปดิ กลับบ้าน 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 โอ้โหรถระเบิดท่อด้วย โอ้ไปแล้ว โอ้ไม่รอเลย โอ้ทุกคน ถึงมีหาแล้วเว้ย เขาหาย เสียงโคตรโหดอะ รถแรงเกิน คันนี้ผมน่าจะเอา ผมใส่นี่นะ น็อตไม่มีเลยอะ เกมเลี้ยวโทษหนึ่งเข่งแล้วบ่ ร้อนป่ะนี่ เรียบร้อย นี่หลักฐาน <laughs> ท้ายพายุจริงๆ โอ้ เฮ้ยตรงนี้หลุดเลยว่ะ โอ้ตรงนี้ลืมขันไว้ทุกคน เดี๋ยวเราจะขี่แล้วก็เอาตีนค้ำไว้เนาะ เนี่ยประมาณเนี้ย โอ้ลืมขัน อันตรายนะเมื่อกี้ครับแบบมีคนตามตูดเนาะท่อกระเด็นใส่อ่ะ ดีนะไม่ได้ขับเร็วอ่ะขับเร็วนี่คือแบบน่ากลัวน่ากลัว ขับรถก็ควรเช็คก่อนนะครับคืออันนี้คือประมาทไง ฮ่ากลับมาแล้ว อะไร <laughs> ชีโบชีเบอะไร ท่อหลุด โอ้ กำลังจะปิดคลิปเลยก็แผลมันเยอะแล้วไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ความเสียหายของการท่อหลุดด้วยนะครับไปแล้ว จบปิ้ว <laughs>